สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูที่ของคุณยายนะคะ โอ้ย สาวปานมาเบิ่งมึงดูนี่ นี่นะคะ
FC โทรมาสนะ
โอ้ย นี่ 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 เจอแล้ว
คืออะไร
เนี่ยป้าแตนอยากนะ
อ๋อ ซุปบักมี่
ซุปบักมี่ ป้าแตนอยาก มันใหญ่อยู่บ่ล่ะ
วันนั้นเขาก็ซื้อไปฝากอยู่
แต่ว่าถ้ามันใหญ่เราค่อยเอาไปซุปให้แกกิน นี่เขาเรียกว่าขนุนอะไรนะ ขนุนฝ้าย เอาไปซุปอร่อย ถ้ามันหนังอะมันบ่แซ่บ มันหยาบ
ใช่ ต้องขนุนฝ้าย อร่อย
โอ้ มันยังเล็ก ถ้ามันใหญ่เดี๋ยวเอาไปให้ป้าแตนซุปแล้วนี่ โอ้ย สาวปาน
เปิดอาณาจักร
มาเบิ่งนี่ ดกขนาดเลย
พางบักมี่บ่
ไม่กระโตหมากมันนี่แหละพุ่น
เลยบอกโอ้ มีพางด้วยนะ
นี่พางกระตำเนาะ มื้ออื่นเฮามาตำเมี่ยงบ่
พางใส่ไข่ ใส่มดแดง
นี่ โอ้ หลายแท้หมากมันกะดก
ฝ้ายนะนี่ฝ้ายจะซุปอร่อยนะ
ข้อยเห็น ข้อยเห็นเขามาเอาไปแกงใส่อันนั้นอยู่เป็นยาม เอาไผอยากเอาก็เอาดอกหวะ
แต่เอาจริงๆ นะ ค่อยนะถ้าไม่ใช่อาหารเนี่ยค่อยไม่ค่อยอยาก
แกงใส่ แกงใส่ปู แกงใส่หอย
ใช่ค่ะ
แกงใส่ปูใส่หอย
แต่ป้าแตนเนี่ยซุปขนุน
อู้ สาวปานจนมาเห็นฮอดพ่อนิ่มหก
เออ นั่นแหละเปิดอาณาจักรเพิ่นทุกคน
หลายหม่องโพด
พ่อนิ่ม ไปเบิ่งแล้วบ่ อันกล้วยนะบ่ได้ลักสุกบ่
ขนาดโอ่งก็ยังจะหญ้าท่วม
ไหน
เข้าไปบ่ได้
พ่อนิ่ม เข้าไปยืนที่ตรงโอ่งนะ ใส่โหน ใส่เอาภาพหน้าปกนี่
เปิดอาณาจักรคน โอ้ย
นี่ใบอันนี้ละ ยายนั่นอยากได้นะนี่ใบหนาดนี่
ผู้ใดอยากได้
ป้าฮันนี่
อันนี้เหรอใบหนาด อันนี้เหรอ
ใช่
เหรอ เอาไปทำอะไร
ป้องกัน
เออ มัน
อ๋อ เพิ่งรู้แล้วเนี่ย
เออ
ซ้ำลดลงอะไรมันรักษาบาดแผล
ว้าด หญ้าคุม หญ้าคุมจนไม่เห็นพ่อนิ่มละ
นั่นแหละ อาณาจักรคน
ท่วมหัวแล้ว
เออ
กลัวพอออกก่อน
งูจงอางเด้อ
ถ้างูฉกนี่หนักอีก
ไม่ได้ไปจำปาดงจ้อย
ไม่ได้ไปจำปาดงด้วย
ปาด สาวปานบักฮุงขึ้นละดกแท้เฮ้ย
เออ ดกจริงๆอะ มะละกอน่ะ ใครจะมาเอาก็มาเอาโลด
เอาไปตำโลดไผอยากอะ
ก็หนามทั้งเบิด
โอ้ย หนามทั้งเบิดพี่น้อง โอ้ย ไหนล่ะ เข้าไปไม่ได้แล้วสาวปานเอ้ย พุ่น ลกโพดโพดโพดโพ มักม่วงบักแตง สู้มาเด้อค่ะ พุ่น วันนี้ก็ โอ้ย มะละกอนะคะ เยอะแยะมากมาย มาจากไสลุงพูน
แล้วมาจากทางบ้านใหม่
โอ้ นี่นะคะ หลานยายแยง เอ้ย ยิ้มหน่อยลูก มายิ้มหน่อย นั่น เอาบ๊ายบายใส่อีก เอ้ย หน้าฮักแท้ ถือหยังหั่นน่ะ ถือหยัง
กุญแจครับ
อ่ะ บ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยครับ
บ๊ายบาย
เร็วๆ บ๊ายบาย
อ่ะ บ๊ายบายเนาะ
ทำเป็นไหมบ๊ายบายน่ะ มาแต่ไสนี่
มันจะหน้า
บาด
เอาปลาดุกไปให้อีโพะ
ไปอยู่บ่วันที่ 10 ไปอยู่บ่
ไปก็ไป
นาน
ไปอยู่แล้วนะครับเนาะ
ไปเที่ยวไปไหว้องค์ปู่ไปดูนางรำ
ปล่อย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 ไอ้กอนไม่ได้ไปหรอกไอ้กอนมันดื้อ
ไอ้กอนไม่ให้ไปเดี๋ยวหนาวลมพัด นี่นะคะ FC ถ้าผักหวานเนาะคุณป้าเราก็รูดใบออกมันก็ขึ้นใหม่เนาะนี่ แม่ออฟได้กินอยู่เด้อนี่
ถ้าเรามีเวลาต้นนี้มันเป็นดอกไหน
ต้นนี้นะออกดอก นี่ค่ะ FC บ้านก็ประมาณนี้แหละเพราะว่า ฝุ่นเกอะกังเนาะคุณป้าไม่มีใครดูแล
ไม่ได้ค่อยได้อยู่มันก็ธรรมดานะคนอยู่ก็
พ่อนิ่มเปิดละเปิดไฟละ
คนอยู่ก็เทฝุ่น
แม่ก็จะเอารถเข้ามาจอดไว้ในบ้านนะคะเพราะว่าเราไปกรีดยางนะคะ ดึกนี้ นี่ อันนี้ที่จอดรถพ่อนิ่มนะคะเอารถตอนนี้เอารถมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วเนาะพ่อ โอ้เพิ่นเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวจะออกไปรับมีดไว้อยู่วันนี้ ค่ากรีดยางเมื่อแรง ป้าโกผักหวานอีพ่อเป่านะนี่เบิ่งดูนี่ FC ดูสิ <laughs> ไม่ได้มาอยู่กี่ปีแล้วนี่ต้นผักหวานเครือรัดแล้ว ยังไม่ตายนะนี่เดี๋ยวเราตัดออกตรงนู้นน่ะ
ต้นเชื้อแล้ว
นี่เดี๋ยวนี่ใบมันนี่พ่อเดี๋ยวเฮาสิตัดอันนี้ละค่านี้ออก
เช้าจะเอาเกี่ยวเข้ามา
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวให้พ่อนิ่มเอาเกี่ยวนะคะ มาตัดออกป๊าด
ต้องเอาเกี่ยว
เอาอะไร มันมาแม่นใบหนาดเด้อนี่มันเครือขนได้ จะสิว่าใบหนาดเนี่ยได้ เครือขนนะคะหุ้มบ้านแล้ว
ใบหน้ามันเลยเป็นนั้นใบหน้าก็เป็น
อันนี้ก็ซุ้มประตูทางลงวัดนะคะนี่ บรรยากาศค่ำๆวันนี้ เข้ามาในบ้าน โอ้ตลาดมาแล้วค่ะ ตลาดมาแล้ว พ่อนิ่มจะซื้ออะไรคะเนี่ย
ถั่วต้มถั่วหลายอย่าง
มาแล้ว โอ้ยขับไวแถวว่าจอดเลย โอ้แถวนี้สงสัยไม่มีตังค์ซื้อไม่เคยจอดสักที
ไม่เป็นไรได้ซื้อหมูมาแล้ว
แสดงว่าคุ้มเรานี่หากินเก่งนะคุณป้า
ไม่ได้หากินแล้วเดินไปเหมือนเดิม
เอง
เดินไปตรงนั้น
เอาเขาทำไมต้องกลัวคุ้มนี้แท้
ค่อยน่ะได้อยู่เขียนน้อยอะไรก็
นี่แล้ว เพราะว่าคุ้มนี้คุ้มขยันเขาเลยไม่จอดสักที
เออไม่ได้จอดไหน
นี่
เราสองคนแล้วขี้เกียจ
อ้าวสาปังก็เลยต้องตามต้อยๆแล้วค่ะคราวนี้
ต้อยๆไปซื้อเงินก็มีอยู่นั่น
เออ
หากินเองนะแบบนี้ไปก็ได้กินเลย
เออแสดงว่าสาปานหากินเก่ง
เออยิ่งสบาย
ไปซื้ออะไรมากินแรงนี่ ไปคอยเราว่าตามเราคอยเมื่อย คอยได้ปลาคอลอก3 โตแล้ว คอยสิป่นมือแรง
คนกินกับอันนั้น
ปลาดหลายอย่างเด้อหลายอย่างเด้อค่ะมีสุบดมีสุแนว ปลาดส้นบ้านแล้วบ่สาปาน
ย้อนรอย
โอ้ยเจ้าคือบ่เดินนี่ย้อนรอยเขาเอิ้นว่าอะไรนะ
ไปร้านซื้ออยู่นอก
รถพุ่มพวงบ่
เลือกเอา เลือกเอา เลือกเอา
ไปแล้วสาวปาน โอ้ย บ่ทันเขาละ พี่น้องเอ้ย ไกลแต๊ผู้ โอ้ย ข่อยละบ่ซื้อกะย่าดอกไกลปานนี้ มองไม่เห็นฮอดสาวปาน
กับข้าว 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 กับข้าว
เลือกเอา เลือกเอาเลยวะ
มีหลายอย่างหลายแนวเลย มาเลือกเอา เลือกเอา
โอ้ย ครบเบิดเลย
เลือกเอา เลือกเอา เฮาได้ เฮาไปได้
ไปแล้วได้ชิ้นเดียว ไปก็
ต้ม
อันละแอน แอนเอามา แอน แอนมา
บึ้น บึ้น
มาแอนมา
มันเห็นรถนะ
แอนมา หัดพูดแล้วนี่กี่ปีคะคุณป้า
ปี 2 เดือน
โอ้ ปี 2 เดือนก็หัดพูดแล้วเนาะ
เออ
พูดเป็นแล้วบ่นี่
มันพูดเป็นละได้
อ้าย พูดเป็นแล้ว
ลุงแซม มันเรียกทุกวันเด้ลุงแซม
โอ้ เขาชิน
เขาชิน แม่
แม่ แม่
ถ้าจะกินน้ำก็น้ำ
นั่นยิ้มแล้ว เอ้ย
จะกินน้ำก็น้ำ
นั่น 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 มาแล้ว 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 มาแล้ว
อันนี้เหตุดื้อ
หลานอีกคนมาแล้วนี่ ป้าแยง
จะกินอะไรมือก็ดำไป
ไอเลิฟบ่ นี่ไอเลิฟ
โตแล้ว
โตเป็นหนุ่มไวเถอะเนาะ ไม่ให้เราฟันร่วงฟันหล่นก็อยู่ไม่ได้แล้วเนาะคุณป้า
เออ
อ้าว ไปไหนเนาะอันนี้ แฟนแอดมิน อ้อ ไปสายเด้บ่นี่
เกี่ยวหญ้า
กรีดยางบ่ เกี่ยวหญ้าบ่
เกี่ยวหญ้า
เพิ่นนอนสองคืน เพิ่นเอาโง่มาเฮ้อ เพิ่นเอาหญ้าให้โง่เพิ่นเนาะ
อ๋อ บ่ เพิ่นนอนสองคืนบ่
ไปซ้ำเดียว หาเพิ่นสามคืน
ค่อยสามบ่ ค่อยสองบ่ ซ้ำกัน
เอากุญแจเลยลูก
นี่
มา เขามาก่อน
เขามาก่อนบ่ เขามาก่อน หมู่ค่อยได้
ไปลูกไป
เอารถมาอีพ่อเราออกละ
กระตาไปเอามา
โอ้ย กระตาหมากข่อย นี่ค่ะ FC เขาก็จะท้วงบ่อยๆ นะ เวลาคุณแม่หิ้วตะกร้านี้ไปเขาบอกว่า โอ้ย ยายมาแต่ไสน้อ เขาว่า นี่ พะลุงพลัง บอกคือไปเบิง
เจ้าไปสักคน
ก็นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ